สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะกับการบ้านที่ครูสุกับคุณนัทให้เด็กๆไปทำเด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆทำได้เนาะ วันนี้นะคะครูสุมีการบ้านชิ้นใหม่มาให้เด็กๆนะคะ การบ้านชิ้นนี้เป็นเล่มสีชมพูนะคะ ชื่อว่า พัฒนาอัจฉริยะเล่ม 6 นะคะ เด็กๆ คุณครูจะให้เด็กๆทำจบเล่มเลยนะคะ ตั้งแต่หน้าที่ 22 นะคะ เด็กๆนะคะ จนถึงหน้า 40 นะคะ หน้าสุดท้ายเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอ่านโจทย์นะคะ เด็กๆทำได้นะคะ บางคนก็จะได้เล่มนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะบางคนขาดโรงเรียนไปแล้ว แต่บางคนก็จะได้เล่มนี้จากคุณนัทจากครูสุนะคะ เดี๋ยวต่อไปเด็กๆจะฟังคำอธิบายจากคุณนัทนะคะ จะเป็นใบงานนะคะเด็กๆ พบกับคุณนัทเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆจากที่ฟังครูสุอธิบายไปแล้วนะคะ มาต่อของคุณนัทนะคะ ของคุณนัทเนี่ยจะเป็นใบงานทั้งหมด 5 ใบงานนะคะ ก็จะมีวิชาภาษาไทยแล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ ภาษาไทยเนี่ยง่ายมากเด็กๆบอก easy มากคุณนัทก็คือนี่ เด็กดูภาพนะคะ อย่างเช่น ภาพนี้เป็นรูปฟัน เด็กๆจะต้องเขียนตัวไหน ระหว่างตัวที่ 1 และตัวที่ 2อย่างรูปนี้นะคะเป็นผู้หญิงเป็นยอหญิงแน่นอน และตัวไหนล่ะคือยอหญิง ถ้าเด็กๆคิดว่าตัวไหนใช่ถูกต้องเขียนตามรอยเส้นปะในตัวนั้น ถ้าตัวไหนไม่ใช่หรือผิดไม่ต้องเขียนนะคะ เว้นไว้นะคะ โอเคเนาะง่ายมาก จะมีแบบนี้ทั้งหมด 3 ใบนะคะนี่ จะเป็นภาพนี้ที่เป็น for fun นะคะ แล้วก็ที่มีนอนเนน ดูดีๆนะคะว่าภาพไหนที่เป็นนอนเนนหรือตัวเป็นชอเชอนะคะ เขาจะหลอกเด็กๆนะ แล้วก็จะมีแผ่นที่เป็นรูปขอไข่แบบนี้ มีทั้งหมด 3 แผ่นนะคะ ส่วนวิชา คณิตศาสตร์จะเป็นรูปแบบนี้ เด็กๆดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตเนี่ยเด็กๆก็ต้องหาภาพว่าเอ๊ะช็อกโกแลตมันอยู่ตรงไหนนะ สมมตินะเด็กๆหาเจอปุ๊บอยู่ตรงนี้ แสดงว่าช็อกโกแลตเนี่ยมันบังเลขอะไรอยู่ เห็นไหม เด็กๆก็ลองนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 10 แสดงว่าช็อกโกแลตเนี่ยบังเลข 9 อยู่ เด็กๆก็เอาเลข 9 มาเขียนใส่ตรงนี้ แค่นี้เอง ดูตามรูปแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนแผ่นสุดท้ายครูนัทอะกลัวว่าเด็กๆน่ะจะลืม ก็เลยให้เด็กๆเขียนชื่อจริงแล้วก็นามสกุลนะคะมาทั้งหมด10บรรทัดนะคะคัดให้เต็มบรรทัดนะลูกพยายามให้เต็มบรรทัดเพราะว่าคุณคิดว่าเนี่ยโรงเรียนปิดนานเนี่ยเด็กอาจจะลืมการเขียนชื่อจริงนามสกุลของหนูไปได้นะคะชื่อเด็กหญิงอะไรก็ว่ามาเด็กชายอะไรก็ว่ามาไม่ต้องเขียนชั้นนะคะเขียนแค่ชื่อเลยเขียน10บรรทัดตรงที่คุณนัทเนี่ย จุดไว้ให้บรรทัดนี้แล้วก็บรรทัดนี้บรรทัดนี้ไล่มา10บรรทัดบรรทัดไหนที่ไม่ได้จุดนะลูกไม่ต้องเขียนนะคะเขียนตามที่จุดไว้ให้เนาะมา10บรรทัดนะคะง่ายไหมเอ่ยอ่ะทวนนะลูกของคุณนัทครูสุเนี่ยเหมือนกันเลยงานนะคะก็จะมีเล่มนี้ ใช่ไหมลูกพัฒนาอัจฉริยะนะลูกเล่มที่6นะคะ ก็คือทำหมดเล่มเลยจะไม่ได้ปั๊มไปให้เพราะทำหมดเล่มเลยนะคะบางคนได้เล่มนี้ไปแล้วเนาะบางคนก็ยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะนำไปให้วันที่21นี้นะคะแล้วก็พร้อมกับใบงาน5ใบงานนี้นะคะโอเคเนาะเดี๋ยวโรงเรียนเปิดแล้วมาเจอกันนะคะพยายามทำให้หมดนะลูกนะคะโอเคบ๊ายบาย